โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะผมนะครับตอนนี้เราเก็บ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันนะครับผมนะซึ่งวันนี้เรามากันสี่คนนะครับผมนะซึ่งก็อะไรวะเนี่ยใครฆ่าตายวะเนี่ย มีความเกี้ยวกาด
มีการตายก็เกิดขึ้นมีการตายก็เกิดขึ้น
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในแบบเปิดลักกี้บล็อกแข่งกันนะผมนะก็คือแบบเปิดลักกี้บล็อกแข่งกันแล้วก็แบบมาสู้กันนะครับผมนะกูอธิบาย
ไง
งงไหม
ไงใช่ถูกต้องแล้วเกือบ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะส่วนอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนับตัวแต่ละคนกันดิ
ไง
คนนี้ชื่อว่าพี่โอแกนนะครับเจ้าเดิมนะผมนะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนข้างบนนั้นอ้าว
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
มัน
ไม่ต้องเข้าเกี่ยว
ส่วนคนนี้นะครับนะก็อาจจะแปลกตานิดนึงนะเพราะว่าเขาเป็นคนมาใหม่นะครับผมนะชื่อว่าพี่นันนะครับผม
เข้าไป น้องใหม่ น้องใหม่น้องใหม่
ใช่นะครับส่วนในคนที่มาตายไวก็เด็กเก่าเอามีช่องด้วยโอเคนะถ้าใครอยากทับก็ได้ดีชั่นละกัน
มีช่องด้วย มีช่องด้วย
นะครับ
ใช่
แต่ข้างบนนะมันมันว่างยังไม่ได้ก็
เอากูลง นี่นี่ไอสัตว์การวัดแบบ professional งอพุทธกัน
ดูเขาจะบ้ากันนะครับเนี่ยเขาเกิดมาเขาตายสิบสามรอบแล้วครับผมนะโอเคปล่อยเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะดูส่วนของ setting กันนะครับผมนะ
ล็อก กูไปด้วยกูไม่เอา
มาทุกคนกดมาที่ setting นะครับ
เอ้ยกูมาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นตายของไม่ตกนะผมทุกคนว่าไงเอาตายของไม่ตกดีเปล่ายังไงดี
ไม่ตกดีกว่าไม่ตกไม่ตก
ตีครับตีครับพอตีครับตีครับ
ถ้าไม่ตกก็ on นะครับอะไร เออ
กลับละ
ส่วนนี้ก็อาหารนะครับผมนะโอเคอาหาร ส่วนด้านหลังนี้ก็ เคลียร์ตายนะโอเคเคลียร์ตายก่อนนะผมนะโอเคทีนี้สกอร์ทุกคนนะก็จะหายไปนะผมนะ โอเคมันอะไรวะเนี่ย นะเจ้าพร้อมแล้วก็เหยียบอ้าว
อ้าว
ไอ้เหี้ยบอย
อ้าว
ไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ทุกคนงั้นโอเคมาเหยียบแป้นนี้นะครับจะเป็นการเลือกสีนะผมใครจะสีอะไรกันบ้างโอเคเอาสีม่วงแล้วกันนะครับทุกคนอย่าลืม
สีแดง
อ้าวสีเขียว
spawn point กันด้วยนะ spawn point กันด้วยนะครับทุกคน
อ้าว
สีเขียวมันไม่ว้าบอ่ะไม่เป็นไร
อ้าว
โอ
เดี๋ยว
ได้
เค
พี่เดี๋ยวพี่ทีพีให้เดี๋ยวพี่ทีพีให้เดี๋ยวพี่ทีพี
โอเค
เยี่ยม
มา ซี พี ต้อง ซี พี นะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ขึ้นสีเขียวนะครับผมนะโอเคทุกคนอย่าลืม
สปาพอยมานี่
spawn point นะ
สปาพอยสปาพอย
spawn point เลยครับโอเค เดี๋ยวผมจะนับอะไรกินข้าว
ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวผม
เฮ้ย
รอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวมา
เดี๋ยวผมจะนับหนึ่งถึงสามนะแล้วทุกคนก็เริ่มเปิดได้เลยนะครับผมต้องแข่งกันนะโอเคพร้อมนะหนึ่งสอง
อาทิตย์นึง
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง หนึ
เฮ้ย่เฮ้ย
ง สองสามโก้ครับ
เลิกเลิกเลิก
ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันทุกคน
ผมไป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 โอ้โหล่ะ
ไอ้
ไอ้แก
ไอดีที่
ตีก็เกโง่
โอ้คุณด้วยตัวเองคน
แล้วกูเปิดกล่องไม่ได้อ่ะ
นี่
เขาได้
เปิดกล่อง
ไม่เปิดกล่องไม่
ที เอ็นทีอ่ะ
ไม่ได้
ได้
เปิดกล่องไม่ได้ต้องทุบกล่องว่ะ
กล่องเหรอ
ต้องทุบกล่องทุบกล่องแล้วทำไมผมได้ที
มันจะได้เหรอวะ
เอ็นที สองรอบวะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยโอ้
อยากได้
อย่า
my god
ของอ่ะ
อย่าลืมมาต้อของมาสู้กันด้วยทุกคน
โอ้ไม่มีเพชร
อุ้ยอ่ะ
โอเค
อ่ะโคตรแย่อ่ะโอ้
โอ้ยกอด ของกากจังวะเนี่ย
ได้วะเชียตีตี
จะได้เอาค้างค้างโอเคโอ้ย มันหมดจุลมุนยังวะ
มันจุลปุนที่หมายอะไรแต่เนี่ย
โอ้ทางผมได้ขาด
วันอันสา วันอันสาวันอันสานี่
ทางขาดเรียบเลยเนี่ย
ทุบเอาทุบเอาเอออะไรอะไรอะไร
ต้องทุบกล่องชิบหายแล้วติดติดข้างในครับทุกคนไม่เป็นไรเรามีเนโพนะฮะ
ลงไปแล้วไปแล้ว เหี้ย
โอ้ยทำไมโดน
เอื้อ
จีดึบโอเค
ทำไมโดนระเบิดรัวเลย
อึบเปิดเปิดเปิดว้าย
เพราะมันอะก็เลย
เออบล็อกฆ่าเรา
โอ้ชื่อกูชื่อแกมันจะเหมือนกันเลยเฮียอย่าบอกกูไม่ชื่อ
น่า
โอ
แกกูเสียจังไร้สิมัน
จุ๊บจุ๊บ อันนี้แหละเว้ยเนี่ยอย่าทีนทีนะอย่าทีนทีโอ้
ไอ้บอย
ได้ของดีว่ะทุกคนไอ้บล็อก
เฮ้ยผมได้บล็อกเพชรทุกคน
อะไรวะ
บล็อก
ผมได้บล็อกเพชร
อยากได้เพชรบ้าง
อ๋อตอนนี้แกน
อยู่ข้างหลังเหมือนกัน
ตอนนี้มีคนถึงด่านกระโดดแล้วครับทุกคน
โอ้ยโอ้ยได้ละเออเออ
เอ้ย mega slime นะโอเมก้าสลามแบบมันชื่อไปมันลืม
โอเมก้าลูโอเมก้าลู
อะไรวะเนี่ยโอ้ว้าว
โอ้
ไม่นะ
โอ้โห
ตาย
เฮ้ยเราได้ดาบมาเดี๋ยวเราไปสู้กันตอนแข่งได้นะครับ
เอ้ยทุกคนทุกคนเราชนะทุกทุกคนนะใครเชียร์ใครรักใครเชียร์ใครอย่าลืมแท็กเชียร์ทีมด้วยทีมอย่าลื่มครับผม
ใช นะครับผมนะ
โอ้ยโอ้ยเลย
โอเค
ผมทีมเหลืองครับผมทุกคน
คือตรงนี้ผมไม่ต้องโดดไปนะผมจะใช้หินหยาบต่อไปนะเพราะว่าผมล็อกพอนะแบบมีไม่
หิน
เฮ้ยทุก
โดดกระสุน
หยาบเนี่ย
คนผมสาย
ทอง
หินหยาบนี่ไม่
เขียว
ใช่หิน
อุ้ย
ผมสาย
หยาบจะเล่น
ไปจ้ะ
เขียว
มุกอะไร
หินหยาบนี่มันไม่ดีนะคุณพูดหยาบ
ไม่เกี่ยวเลยบอยมุกอะไรผ่าเครียดเลยเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เรานำอยู่ทุกคนเรานำอยู่ครับทุกคน
หยับหาย
เฮ้ยนำไปว่าไม่ได้แปลว่าเจ้าของดีสุดนะเว้ยรู้เปล่า
อ้าว กดไม่ได้อ่ะอ่ะจริงก็จะโอ้
ไอ้เจี๊ย
โอ้แต่แก เอาเรากูยิงข้ามมาฝั่งนี้เลยเนี่ย
พวกมึงรอกูด้วย
โอ้
รอกูด้วยกูยังไม่ไปไหนเลย
เฮ้ยเราบอกลักกี้บล็อกเอาไม่เอาบอกไม่ได้ดีกว่าลืมไปมันมันเป็นแบบเปิดแบบอ้า
โอ้ย ระเบิด ระเบิด
มากระตุกไอ้เหี้ยใครทำกระตุกเนี่ยยี่บาย
ตอนนี้พี่เอาแกนนำอยู่นะครับทุกคนอ่าใช่เปล่าวะเอ้ยเดี๋ยวเอาล้วงเอา
ไอ้แกมีไอ้แกอยู่หลังสุดแล้วตอนนี้ไอ้แกกำลังเดินไปอ่ะคือกูเห็น
โอ้โห
เออ
ทีทีไม่เป็นไร
โอ้ตรงนี้ห้ามพลาดห้ามพลาด เราจะไม่พลาดอีกแล้ว
ทีไม่เป็นไรเรามาพรอกันเรามาพรอกัน
ทั้งข่าวอย่า
พอกันอันตราย
โอเคฮะมา
ไม่ใช่แกทำไมต้องตายเท่ากันด้วยไม่เข้าใจ
โอ้ diamond โอเคตรงนี้ต้องโดดไปนะครับผมนะ โอเคเรามาด่านชั้นบนสุดคนเดียวนะกูล้วนตกอ่ะตกตายอ่ะ
ทำไมต้องโดดไปวะ ว้ายมึงกลับไปเกิดใหม่ครับผมกลับไปเกิดใหม่ใต้กาก
ว้า
เราไม่มีดาวไม่มีอะไรเลยไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้ดับเบิล
ได้ได้
เอ้ยเอ้ยเราเราสามารถตีกันด้วยนะตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยตีได้ตีได้ลืมบอกลืมบอก
เอา
เอาตีได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เออตีได้ตี
ตีได้เหรอ
ผมนำอ่ะผมนำอ่ะทุกคนผมนำอ่ะอะไรอ่ะผมนำอยู่อ่ะตอนเนี้ย
ได้ลืมลืม อ้าวน้ำเหรอน้ำเหรอนะบอยบอยอ้าบอยอย่าตีเขาดิบอย
เหมือนไส้บอย
นี่เอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้เฮ้ยเขาจะเขาสมัคร layer แล้วไม่เอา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 
โอ้ย
ไปไหนเลยกูยังไม่ไปไหนเลยไอ้สัตว์มันนึง
อีผ่านแล้วเขาไปแล้วทุกคน
ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินผมหรอก
อุ้ยไม่ อุ้ยได้ลักกี้สวอปสองอันเอาบวกอันนี้ได้ไหมหรอบอ
เอ้ยขุดไม่ได้ต้องใจที่ขุดโอ้โหของเกลือเอ้ย
เมื่อกี้บอกสวอปจุ๊ย
แกนมา โอเค
เออทุกคนครับผม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยอันนี้อะไรโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยได้เลเวลไอชิบหาย
พี่ได้ของดีๆ เราไม่ได้อะไรเลย
โอ๊ย
โอ้โอ้
โอ้ยกอด
แป๊บนึงกินข้าวก่อน
โอ้ my god
โอเค
อร่อยจะมา
ขึ้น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 ทุกคน
อันนี้สวิตช์ layer
โอ้โหแล้วกีบ็อกสามมันอยู่อย่างเงี้ยไม่เปิดเสียงมากเลย
โอ้
อะไร
<laughs>
จะตายกันทำไมวะคุณที่ตายเยอะเอ้ยดูกูตายดิ
มันไปยากมากเลยนะครับเนี่ยโอ๊ยล่วงอ่ะ <laughs> ชิบหายแล้วตอนนี้
ว้าวกูตกใจ
ตอนนี้เรากลายเป็นที่โหลสุดท้ายซะแล้ว เออนั่นแหละบอยว้าตกอีกแล้วอ่ะ
แล้วมึงควรอะไรอ่ะ
<laughs> โอ้โหด่าตรงหน้ามันมี lucky block สามอันเลยวะอ้าวเอาตกตายอะไรเงี้ย
ขอให้ตาย
ฮึบ มาแล้วได้มาเปิดสักที
จะขอให้มึงตาย
แล้วแถวนี้ถ้าตายนี่เกิดไกลเนี่ยเนี่ยโอเคมาโอ้โหมันเป็นทางโล่นนะทุกคน
กูก็จะขอให้มึงตายจริง
สีแดงใครอยู่ข้างล่างปะ อ๋อไม่ใช่
เราเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่แกน
ว้ายกูตกตายไอ้เหี้ย
โอเคฮะ
ไปเกิดไกลด้วยประเด็น
โอ้ยโอ้ยโอเคเฮ้ยได้ดาบมาว่าดาบ lucky block นี่ lucky block ซอฟจัดไปฮะทิ้งของก่อน
ลักกี้บ็อกซอสมันก็ได้เหมือนกูอะเออกูตาย
มันเป็นดาบกากนะต้องไปบวกเพชรก่อนนี่มันจะของดีมากอะ
ใช่
โอเคนะตอนนี้ก็จะมีผู้ <laughs> หายไปหนึ่งคนเนี่ยโดนเรียกไปกินข้าวนะครับโอ้ได้เพชร
ทำไมน้องนัทไม่เฟี้ยวเลยน้องนัทเป็นพี่พี่นี่เอามาแบบเอามากินหน้าจอคอมแล้วอะ
โอเคฮะ ไป โอเคครับผมก็จะจะดึบ
ตอนนี้เราตอนนี้เราก็ต้องแบบ
น้องแมว
เดิน ทำไมมันเดินไกลอย่างวะทีขี้เกียจเดินอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมแถวนี้ไม่ทำไมอ๋อสีเหลืองเปิดไปแล้วนี่ว่าสีเหลืองมันขาดอยู่หนึ่งอันสีเหลือง สีเหลือง
กำลังจะไปกูกำลังไปกูตายยังไหม
ต้องต้องเช็คด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเผื่อมีใครมารอ
โอ้โหทำไมต้องเจอแก๊สด้วยวะและ
โอเคไป โอเคเราต้องเช็คทุกคนก่อนนะว่าใครยังเหลืออยู่บ้างนะครับสีเขียวนี่เหลือเป็นกอแล้วเพราะสีเหลืองเขาไม่สีเขียวเขาไม่อยู่เนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้สีเหลืองก็มาแบบโคตรไกลเลยแล้ว
คือถึงผมจะแพ้เปิดนะแต่ว่าของผมอาจจะโหดแล้วสู้บอยได้นะครับผมนะ
ทีมเหลืองชนะแน่นอนทุกคน ไม่มีทางไม่มีทางมึงมันแค่ไก่กับกระจอกคนจะมาสู้กับเทพเจ้าอย่าง
อะไรจ้าจริงว่าจ้าบอกบอกเลยว่าแบบโอ๊ยอาตายอีกแล้ว
กระจอกก็มึงตายไป
ทุกคนตอนนี้เรายังอยู่ด่านเดิมอ่ะบอยไปด่านที่บินเข้าวงกลมเหรอ
ใช่ผ่านไปแล้ว
โอ้โหเขายังอยู่ด่านนี้อยู่เลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พวกมึง
บินได้เหรอ
โอเค อ่าใช่มันจะมันจะให้เอาปีกแกนบินแล้วก็แกนก็ห่อไปให้ได้
สกายแซนบี เรียกสั้นว่าปีโนก็ไหล
โอเค โห lucky block เอ้ยได้ดาบ diamond มาทุกคน
บินยังไงอ่ะ เราไม่เคยบินอ่ะ
หูดาบ diamond enchant damage แปดโอ้ยเออใครยิงเนี่ยจะตายเนี่ยโอ้โหทุก
โอ้
กูไปแล้วเว้ยกูไม่อยู่
คน เอา โดนโกดเนื้อ ตายอีกแล้ว
เหี้ยแกยิงกู
เราเอ้าตีแล้วแกทำตรงนี้ระเบิดเราจะไปยังไงอ่ะ
เราใช้ ender pearl ปาขึ้นมา
โคตรโกงเลยทีแม่งโกง
เราไม่รู้ว่าใครทำระเบิดเหมือนกันโอเคฮะตอนนี้เราจะได้ปีกแล้วนะครับผมนะ
เพื่อ
มาได้ปีกแล้วใส่ปีกเลยครับรอแสงเลยแหละฮะต้องรีบตามบอยให้ทันนะครับทุกคน
มึงอย่าตามกูมาไอ้กูอยู่ตรงเอเลต้าอยู่อู้
บอยเขามาแล้วเขาบินมาแล้วเขาบินมาแล้ว
ไม่ไม่ให้กูมันจะ เกือบตาย
มาจากโลกอนาคตแล้ว
มาดิ
โอเคตอนนี้โอ้ยเช็คไวแล้วเว้ยกูเช็คไวแล้ว
มาดิ ไอ้
ตอนนี้ตอนนี้พี่ดาของเราก็มาแล้วนะครับผมนะโอเคทีนี้โอ้
ไปไป ไอ้เหี้ย นี่มันมันอีบ้า
เรียบร้อยฮะทุกคน
ดู ดูเหมือนว่าผมจะคนสุดท้ายสุดเลยนะมั้งเนี่ยดูจากบ้าน
มาอันนี้เปิดมาไอ้น้อง
ถูกต้องบอยอย่าอย่าซ่านะบอย
เอาชื่อกูตกควาย
อ้าวอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย โอเค
ไม่ได้ละไม่ได้ละเราต้องไปสู้เขามั้งละ
บอยเอ้ยบอยอย่าฝืนตัวเองเลยบอยคือแบบ
มา มา
มานี่
คือแบบบอยจะฝืนเหรอบอย
มานี่
เออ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 
จะเอาไง คือถ้าบอยพูดไม่ฟังนะบอยจะจะเจ็บนะบอยจะเจ็บนะบอยเราอ่ะจะเจ็บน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 ะเราอ่ะเจ็บนะเราอ่ะนะ
โอ้
อ้า
ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเร็ว
ดาบพี่ทีอะกูไว้
ฟ้าผ่าตายอ่ะ
เอ้าไปเกิดตั้งแต่ตรงนู้นเลย <laughs> ชนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะใครตามกูมาไอ้เหี้ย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 กู
ไปต่างแห่ง
เก่งอะเก่งไหมเก่งเหรอเก่งเหรอเป็นสีเหลืองแล้วเอ้าบอยมันเปิดแล้วเธอยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ไปบีบอกไปบีบอกไปบีบอก
โอเคทุกคนเฮ้ยได้เปิ้ลทองมา ได้เปิ้ลทองไอ้ได้เปิ้ลทองอีกชาร์จเอาทุกคน
ใครมันใครมันกดทางผมวะใครมันกดทางผมวะ
ทุกคนครับผม
ไม่รู้นะ
อยากจะรู้จริงเลย
โอเค โอ้โหนี่ได้เป็นกองเลยครับเนี่ย
โอเคครับผมผมมาถือ fighter แล้วนะครับผมทุกคน
โอเค อันนี้เปิดมาฮะเปิดให้หมดโอ้
เราก็มา
ได้เพชรก็จะได้แล้วเนี่ย
อันนี้เราก็มารอทุกคนนะครับผม
บอยเขาสาย
โอ้ได้ชุดเกราะ diamond ชุดเกราะ
คุณบอยเขาสาย fighter นะฮะ
diamond enchant ว่ะ
อุ้ยล่วง
โอเค บินฮะบินบินต่อไปบิน
อุ้ยอุ้ย
บินบินเร็วๆดิพะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าผมตายเยอะสุด
ที่เราเห็นจากการ เราเห็นจากการตายของเขานี่เรารู้ได้เลยว่าเราโดนโดนคุณบอยรังแก
เราเราพี่พี่มาพี่มาจุดที่แบบไม่มีใครสามารถชนะพี่ได้แล้วเว้ย
บอยมันโดดไปยังไงวะบอยมันต้องโดนน้ำเหรอ
พี่บอยแม่งรังแก
อ้าว
ตายว่ากระจอกจังเลยพี่จีกระจอกจังเลยค่ะ
โอ้โหได้ข่าวว่ามีคนบางคนที่โดดหลายรอบมากเลยนะเราอะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอยมันเป็นน้ำเหรอ อ้าวไปได้โพเสร็จแล้วโอเคตอนนี้เราผ่านแล้วเย้ มากด
จริงนี้ยังไม่ผ่าน
ที่ถึงเอาบอยบอยทำอะไรไปไหน บอยทางมันหายไปไหน
กูก็งงกับมึงอ่ะ
อ้าวทุกคนใครทำทางเส้นใจระเบิดวะนี่ ฮะ
spawn point spawn ตรงนู้นได้ไหม ตรงนี้มันขึ้นยากที่สุด
แล้วแต่ไอตอนนี้เราจะผ่านไปยังไงครับเนี่ยทุกคนโอเค
สุดยอด
โอเคนะเป็นว่ารอพวกรอพวกพี่อีกสองคนเปิดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมานั่งซ่อมรอยแหละครับโอเค ไว้เจอกันตอนเปิดเสร็จครับผม
ไง
โอเคนะครับตอนนี้พี่บอยเราก็ได้ทำการเน็ตหลุดไปเสียแล้วนะผมนะก็ เสียใจด้วยนะ ผลก็คือพี่แกนตัดสินใจว่าพี่แกนจะสู้เลยนะผมก็โอเคมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลากดปุ่มนี้เลยครับผมนะไปสนามพีพีกันเลยกด
บอกแล้ว แปะ
แปะ
อ้าวไม่ไม่วาร์ปอ้าว
กดกดอีกรอบนึงกดอีกรอบนึง
อ้าวอ้าวเฮ้ย
อ้าว อ้าว
อ้าว
กดอ้าวอ้าว
มันจะอ้าว
ว้ามายังว้ามายังโอเคเราจะทำการดึงแทนนะโอเคทุกคนอย่าเพิ่งสู้นะไปอยู่ตำแหน่งซ้ายขวาซ้ายขวาบน
หน้าหลัง
หน้าหลังใช่โอเคประจำที่
หน้าหลัง
พร้อม
โดบยาดึบ
go ไปตรงกลางนะทุกคนไปสู้ตรงกลางนะเดี๋ยวมันจะไล่ทั่วทางข้างขอบเนี่ย
รึบ รึบ
มา
รึบ
มาเลยมาเลย come on come on อ้าวเข้ามาก่อนไอ้โอ้ยโอ้ยอย่าจะตีตกออกไม่ได้เหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
ที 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 ที
พี่โอ้โอ้ย
ที ทีหมามาจากไหนที
โอ้ยหมาหมาน้องหมาตาย
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยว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 โอ้โอ้โอ้
โอ้เป็นสาวน้อยโอ้โหดาบมีเฟกด้วยป่ะเอ้าโอ้ตายโอ้พวกเราพวกเราสุดเกาะโหดก็มาสู้กันต่อ
ตาย
ยังอยู่
ตอนนี้
ยังอยู่
จ๋อ
ยังอยู่ยังอยู่
เอ้ยจะตายจะตายอ้าวโอ้ยยังไม่ตายอะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปไหน โอ้โอ้ยลอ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 ย
โอ้ยโอ้ยมันโอ้โหจังวะ
ลอย
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
ลอย เอ้ย
ดาบโหดจังวะดาบเดียวกันนี่มาโอ้โห
คนมันเทพ
เอาเป็นว่านะครับวันนี้เนี่ยก็พี่ดาวของเราก็ชนะไปนะครับผมนะ
เนี่ย
ก็ มาใหม่ปุ๊บก็ชนะปั๊บเลยนะผมซึ่งโหดใช้ได้นะครับสเต็ปการสู้ที่สุดยอดผมนี่เวียนหัวตามเลยนะผมนะโอเค ก็พี่บอยมานะผมนะก็ <laughs> ก็อาจจะไม่มีพี่บอยมานะผมนะก็เสียใจไป
อ้าว
หืม
ใช่
อ้าว ที พี ผิดเราเรา game mode สามอยู่โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ทำหน้าผมด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย